บนเส้นแบ่งเขตแดนที่มองไม่เห็น ท่ามกลางผืนป่าที่ควรจะสงบสุข มีกับดักแห่งความตายซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยเหยื่ออย่างเงียบงัน มันคืออาวุธที่ไร้ซึ่งเกียรติ อาวุธที่ไม่ได้แยกแยะว่าผู้ที่เหยียบลงไปคือทหาร หรือเด็กที่กำลังวิ่งเล่น มันคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และเมื่อไม่นานมานี้ ทหารไทยนายหนึ่ง ผู้มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ได้กลายเป็นเหยื่อของกับดักมรณะนี้บนแผ่นดินไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนบุคคล ไม่ใช่แค่การรุกล้ำอธิปไตย แต่มันคือการฉีกสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ที่เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งมนุษยธรรม สนธิสัญญาออตตาวาที่ทั้งไทยและกัมพูชา ต่างให้คำมั่นสัญญาต่อชาวโลกไว้ว่า จะไม่ใช้อาวุธชนิดนี้อีกต่อไป แต่เมื่อฝ่ายหนึ่งปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง และกล่าวหาว่ามันเป็นของเก่าที่ไทยวางไว้เอง สงครามบนสมรภูมิ จึงได้เปลี่ยนไปเป็นสงครามแห่งความจริง ยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะมาถอดรหัสเงามืดแห่งความขัดแย้งนี้ สืบสวนจากหลักฐาน และวิเคราะห์ว่า ความยุติธรรมจะสามารถเดินทางข้ามพรมแดนแห่งการปฏิเสธได้หรือไม่
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณเนิน 481 ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ที่เคยตึงเครียด แต่ควรจะปลอดภัยขึ้นแล้ว ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนของทหารไทยกำลังทำหน้าที่ของตนตามปกติ ในดินแดนที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยอย่างชัดเจน ในขณะที่ก้าวเดินไปข้างหน้า หนึ่งในทหารหนุ่มของเราได้เหยียบลงบนสิ่งที่มองไม่เห็น วินาทีนั้น อนาคตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ขาข้างหนึ่งต้องสูญเสียไปให้กับอาวุธที่ประชาคมโลกได้ตราหน้าว่าเป็นอาวุธของคนขี้ขลาด นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรก และอาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เพราะมันเกิดขึ้นในพื้นที่สีเขียว พื้นที่ที่เคยผ่านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก่า จนได้รับการรับรองว่าปลอดภัย การปรากฏตัวของกับดักมรณะชิ้นนี้ จึงเป็นสิ่งผิดปกติอย่างร้ายแรง มันคือของใหม่ ที่ถูกใครบางคนลักลอบนำมาวางไว้ด้วยเจตนาร้าย ปฏิกิริยาจากฝั่งไทยเป็นไปอย่างรวดเร็ว กองทัพบกได้ออกมาประณามการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมนี้ และยืนยันว่าจะดำเนินการในทุกช่องทางเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบ แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาจากอีกฝั่งของพรมแดน กลับทำให้บาดแผลนี้ลึกยิ่งกว่าเดิม
ก่อนที่เราจะไปต่อ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมการกระทำครั้งนี้ถึงร้ายแรงนักในสายตาของชาวโลก เราต้องมารู้จักกับสนธิสัญญาออตตาวาหรือชื่อเต็มๆคือ อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอน และการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล สนธิสัญญานี้ถือกำเนิดขึ้นในปี 1997 จากความพยายามของนานาชาติที่นำโดยองค์กรเอกชนอย่าง The International Campaign to Ban Landmines หรือ ICBL พวกเขาได้รณรงค์ให้โลกเห็นถึงความโหดร้ายของอาวุธชนิดนี้ ที่มันไม่เคยหลับไหล มันยังคงรอคอยที่จะสังหาร หรือทำให้ผู้คนพิการไปตลอดชีวิต แม้ว่าสงครามจะจบไปแล้วนานนับ10 ปี และเหยื่อกว่า 80%ของมัน คือพลเรือนผู้บริสุทธิ์ คือเด็กๆที่ออกไปวิ่งเล่นในทุ่งนา คือชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า ด้วยเหตุนี้ 164 ประเทศทั่วโลกจึงได้ร่วมลงนามและให้สัตยาบันในสนธิสัญญานี้ โดยให้คำมั่นสัญญาร่วมกันว่า 1. จะไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลไม่ว่าในกรณีใด ๆ 2. จะไม่พัฒนา ผลิต หรือจัดหาอาวุธชนิดนี้มาใหม่ 3. จะทำลายทุ่นระเบิดทั้งหมดที่ตนมีอยู่ในคลังแสง และ 4. จะเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดทั้งหมดที่ถูกฝังอยู่ในดินแดนของตนเอง และที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ต่างก็เป็นรัฐภาคีของสนธิสัญญานี้ ทั้งสองชาติได้ให้คำมั่นสัญญาต่อชาวโลกว่าจะยึดมั่นในหลักการแห่งมนุษยธรรมนี้ การกระทำใด ๆ ที่ละเมิดข้อตกลงนี้ ถึงไม่ใช่แค่การโจมตีประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือการหักหลังความไว้วางใจของประชาคมโลกทั้งมวล
หลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรม แทนที่จะเป็นการยอมรับและแสดงความเสียใจ สิ่งที่ประเทศไทยได้รับจากรัฐบาลกัมพูชา กลับเป็นการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง โฆษกของรัฐบาลกัมพูชาได้ออกมากล่าวว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในดินแดนไทย ดังนั้นจึงควรเป็นกับระเบิดเก่าของไทยที่ตกค้างอยู่ เป็นการปัดความรับผิดชอบอย่างเลือดเย็น และโยนความผิดกลับมายังฝ่ายผู้เสียหาย แต่ความจริงที่อยู่บนพื้นดิน กลับเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และได้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่หักล้างคำปฏิเสธของกัมพูชาได้อย่างสิ้นเชิง หลักฐานชิ้นที่ 1 สภาพของกับระเบิด กับระเบิดที่ทหารไทยเหยียบเป็นกับระเบิดใหม่ สภาพของมันยังคงใหม่เอี่ยม ไม่มีร่องรอยของสนิมหรือการผุพัง ที่สำคัญคือ มันถูกวางไว้ในลักษณะที่ตื้นมาก ไม่มีวัชพืชหรือรากไม้ปกคลุม ซึ่งแตกต่างจากกับระเบิดเก่าที่ตกค้างมานานหลายสิบปีอย่างชัดเจน นี่คือหลักฐานว่ามันเพิ่งถูกนำมาวาง หลักฐานชิ้นที่ 2 ชนิดของกับระเบิด จากการตรวจสอบ พบว่ามันคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่น PMN2 ซึ่งเป็นอาวุธที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียต หรือรัสเซีย จุดที่น่าสนใจที่สุดคือ กองทัพไทยไม่เคยและไม่เคยใช้กับระเบิดรุ่นนี้ในระบบอาวุธของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในทางกลับกัน กับระเบิดรุ่นนี้กลับเป็นที่ใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพของกัมพูชาและเวียดนามในยุคสงครามเย็น หลักฐานชิ้นที่ 3 สถานะของพื้นที่ พื้นที่ที่เกิดเหตุไม่ใช่พื้นที่รกร้าง แต่มันคือพื้นที่สีเขียวที่ผ่านการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดเก่า โดยหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม หรือ TMAC จนได้รับการรับรองว่าปลอดภัยแล้ว การมีกับระเบิดใหม่โผล่ขึ้นมา จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นของเก่าตกค้าง และหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่อาจเป็นใบเสร็จมัดตัวผู้กระทำผิด ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่น่าตกใจ เป็นภาพของกลุ่มบุคคลที่แต่งกายคล้ายทหารกัมพูชากำลังสาธิตและทำการฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดเดียวกันนี้ แม้จะไม่สามารถระบุพื้นที่ที่แน่ชัดได้ แต่มันก็ได้แสดงให้โลกเห็นว่า พวกเขามีความรู้และมีความสามารถในการใช้อาวุธมรณะชนิดนี้เป็นอย่างดี เมื่อหลักฐานทางกายภาพชี้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ผู้กระทำกลับปฏิเสธอย่างหน้าตาเฉย คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้น แล้วเราจะเอาผิดพวกเขาได้จริงหรือ และสนธิสัญญาออตตาวาจะช่วยอะไรได้ คำตอบคือ ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือสมรภูมิทางกฎหมายและการทูตที่ซับซ้อน
ทฤษฎีที่ 1 การลงโทษทางการทูต สงครามบนโต๊ะประชุม แม้กัมพูชาจะปฏิเสธ แต่ไทยสามารถใช้หลักฐานทั้งหมดที่เรามีนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐภาคีสนธิสัญญาออตตาวา การนำเสนอภาพถ่าย ชนิดของกับระเบิด และข้อมูลพื้นที่สีเขียว ต่อหน้าทูตจากทั่วโลก จะเป็นการแก้ต่างให้กับประเทศไทย และสร้างแรงกดดันให้กับกัมพูชาอย่างมหาศาล สนธิสัญญาออตตาวา มีกลไกที่เรียกว่า การแสวงหาข้อเท็จจริง หรือ Fact Finding Missions รัฐภาคีอื่น ๆ สามารถร้องขอให้มีการจัดตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญอิสระเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุได้ หากกัมพูชาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ ก็จะยิ่งเป็นการยืนยันความผิดของตนเองในสายตาประชาคมโลก แม้จะไม่มีการลงโทษเป็นตัวเงิน แต่การถูกประณามและโดดเดี่ยวบนเวทีโลก คือสิ่งที่ไม่มีประเทศไหนอยากเจอ ทฤษฎีที่ 2 การลงโทษทางกฎหมาย การต่อสู้ในศาลโลก การที่กัมพูชาปฏิเสธ ยิ่งทำให้การฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นว่า ช่องทางการทูตไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ในชั้นศาล หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ไทยมีอยู่ จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ภาระการพิสูจน์จะตกอยู่ที่ฝ่ายไทยที่จะต้องแสดงให้ศาลเห็นว่า มีความเป็นไปได้อย่างสมเหตุสมผลที่สุด หรือ beyond reasonable doubt ว่ากับระเบิดนั้นถูกวางโดยฝีมือของฝ่ายกัมพูชา หากศาลเชื่อในหลักฐานของไทย คำตัดสินไม่เพียงแต่จะสั่งให้กัมพูชาต้องจ่ายค่าชดเชยเท่านั้น แต่ยังเป็นการตีตราอย่างเป็นทางการในทางกฎหมายระหว่างประเทศว่า กัมพูชาคือผู้ละเมิดสนธิสัญญา ซึ่งคำตัดสินนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐาน และส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของพวกเขาไปอีกนานแสนนาน ทฤษฎีที่ 3 บทลงโทษที่แท้จริงคือ ความชอบธรรมที่พวกเขาทำลายด้วยตัวเอง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่ากระบวนการทางกฎหมายจะจบลงอย่างไร การปฏิเสธความจริงที่อยู่ตรงหน้า คือการที่รัฐบาลกัมพูชาได้วางระเบิดความน่าเชื่อถือของตนเองในสายตาชาวโลก ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไปไกล การที่ภาพทหารของตนเองกำลังฝังทุ่นระเบิดถูกเผยแพร่ออกไป แต่รัฐบาลกลับออกมาปฏิเสธ มันคือการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศอย่างย่อยยับ สนธิสัญญาออตตาวาอาจไม่ได้มีตำรวจโลกมาคอยจับผู้กระทำผิด แต่มันได้สร้างมาตรฐานทางศีลธรรมที่ทุกชาติอารยะต้องยึดถือ และเมื่อไรก็ตามที่ชาติใดชาติหนึ่งเลือกที่จะก้าวลงไปสู่ความป่าเถื่อน บทลงโทษที่แท้จริงก็คือ การที่พวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในเงามืดแห่งความไม่น่าไว้วางใจ ที่พวกเขาเลือกที่จะเดินเข้าไปเอง การลอบวางกับระเบิดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การโจมตีทางทหาร แต่คือการโจมตีหลักการด้านมนุษยธรรม ที่ประชาคมโลกยึดถือร่วมกัน มันคือการกระทำที่แสดงให้เห็นว่า แม้โลกจะก้าวไปข้างหน้า แต่จิตใจที่ป่าเถื่อน และไม่เคารพในชีวิตมนุษย์ ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของพรมแดน สุดท้ายแล้ว การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมนี้ ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้กับพวกเราว่า ในศตวรรษที่ 21 เรายังคงต้องอยู่กับสงครามเงียบ ที่ใช้กับดักมรณะเป็นเครื่องมือเช่นนี้อีกหรือ และประชาคมโลกจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีก แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าประชาคมโลกควรมีมาตรการที่เด็ดขาดกว่านี้หรือไม่ และเราควรมีมาตรการตอบโต้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาดำมืดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH เพื่อไม่ให้พลาดการถอดรหัสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ